ผู้ชายหนีออกจากบ้านไม่ตามกลับมาอ้วนยังมีน้ำมันตามผู้ชายให้เลย
อ๋อเหรอ
ว่านกอดฉันจนวันตายเนี่ยนะว่าน
ว้ายชื่อว่า
ชื่อว่านเหรอ
ใช่มีอยู่ที่เดียวคือที่อาจารย์ลักษณ์ฟันธงเราเนี่ยอยาก
อะไรนะ
นอนปะ
ให้ผัวรักผัวหลงใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็ไปนอนเฝ้าหมอลักษณ์ ใครที่มากอดเราเขาจะกอดเรากอดฉันจนวันตายมันเป็นแบบนี้
โอ๊ยไม่เอาต้องต้องถึง
อ๋อจริงเหรอ
เลยจริงๆแบบนี้เลย
วันตายใช่ไหม
เมื่อกี้ผมกอดพี่ว่าไปทีนะ
เมื่อดามผู้ชายที่จับมือกับเราอะเพราะเงินน่ะกับผู้ชายที่จับมือเราด้วยความสีเนหา
คนละเรื่อง เออ
อ่า
จริงๆอะ แล้วลองภาษาสัมผัสมันต่างกัน
ฉันตายด้านไปนานแล้วอ้วน
อันนี้คือ ตายอ่า
ตายอะไรล่ะกูรู้นะ
อ้วนสามารถเข้ากับได้กับทุกยุคทุกสมัย
อ่า เข้ากับทุกคนเออเขาเขาทัน
ใช่ค่ะ
แล้วอ้วนสามารถอยู่กับอยู่ตอนที่กูแบบคันอ้วนก็อยู่ได้ตอนที่กูอกหักอ้วนก็อยู่ได้
สมัย
อ๋ออยู่ทุกเมื่อ
คืออ้วนอยู่ได้ทุกสถานการณ์ที่เราต้องการ
จริง
ไม่ไม่คือเป็นคนที่อยู่กับทุกคนทุกสภาวะ
อืม อ่า
ไม่ว่าเขาจะมีความสุขหรือมีความทุกข์
ได้
อ้วนอยู่
เราเราแก่กว่าเขา
อ่า
เราก็ต้องเราก็ต้องอยู่ในจุดนั้นได้มันเป็นเพื่อนกันนะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่คนทุกข์แล้วเสร็จปุ๊บหนีไม่ไม่ใช่
ทุกระดับอายุอยู่ได้หมด
ไม่ใช่ วันนี้อยากจะเล่นไพ่อ้วนก็พร้อมจะเป็นคนเล่นไพ่
อยู่ได้หมด ได้
โอ้โหนี่
วันนี้สมมติฉันแบบต้องการผู้ชายอ้วนก็สามารถช่วยเออจัดการได้
เลย
อ้วน everything
ทำได้ทุกอย่าง
อ่านะฮะ
ทำได้ทุกอย่าง
everything
อ้วนจัดหา
เออ
จริง
เป็นได้ทุกอย่าง
เป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอีหอมถึงต้องมีอ้วนไง
ใช่
ใช่ไง
ใช่
อีแขจะต้องต้องมีอ้วนไง
เออ
อืม
ทุกคนถึงต้องมีอ้วนไง
วันดีคืนดี วันดีคืนดีก็เออขาไม่ครบ
ขาไม่ครบ
ทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่ด้วยนี่
แม้กระทั่งสมุนไพรจีนนางยังไปหามาได้อะ
เออเป็นไงล่ะคนนี้แน่นอนที่สุดแล้ว
เออ
จริงพี่ว่าเธอมีเพื่อนครบทุกยุคจริงๆเนาะ
ก็ก็ก็เกิดมาเยอะเกิดมานานแล้ว
เกิดมาเยอะ
เกิดมานานแล้วอยู่ในกรุงเทพมาน่าจะร่วมๆเกือบห้าสิบปีอะ
เออ
อยู่แล้วก็มันก็จะมีเพื่อนทุกวงการไม่ว่าเป็นเพื่อนช่างแต่งหน้าเพื่อนในวงการเพื่อนเรียน
อืม
แล้วก็เราเป็นคนชอบดูนั่นดูนี่ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องความรู้เรื่อง
อ่า
แม้กระทั่ง
อะไรต่ออะไร
อ่าฮะ
ผู้ชายหนีออกจากบ้านไม่ตามกลับมาอ้วนยังมีน้ำมันตามผู้ชายให้เลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
จริงเหรอ
น้ำมันตามผู้ชาย
อ้วนจะไปเอามาจากไหนตอนนั้นอะ
คืออะไรอ่ะ
รู้เรื่องป่ะ
อะไรอ่ะ
คืออย่างนี้
เห็นไหมล่ะมีจริงเชื่อกู
คือ
น้ำมันพายอย่างเงี้ยพี่อ้วน
คือ คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือหลายคนน่ะก็จะไปลือกันว่าฉันน่ะไปไปไปติดผู้ชาย
จริง
อ่า
เออ
ไปนอนเฝ้าอาจารย์หมอลักษณ์ฟันธงใช่ไหมแต่ก็ถามบอกตรงว่าไปนอนเฝ้าจริงๆนะ
อ่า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  อ่าฮะ
ไปนอนเฝ้าทำไม
ไปนอนเฝ้าจะเอาว่านของดีเพราะว่ามีอาจารย์ที่อยู่เชียงรายบอกเลยว่าถ้าอยากได้ว่านตัว
อ๋อ
ออมบอลรักเขามีเยอะ
เนี้ย ว่านกอดฉันจนวันตายเนี่ยนะว่าน
ว้ายชื่อว่า
ชื่อว่านเหรอ
ใช่
อะไรนะ
ชื่อ
ใช่
กอดฉัน
ว่านว่ากอด
กอด
จนวัน
ฉันจนวัน
ฉันจนวัน
ตาย
มัน
ตาย
ตาย
มันเป็นว่านที่มีเขาเรียกว่ามีอานุภาพ มีอานุภาพอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเป็นต้นว่านเขาจะมีพุทธคุณอยู่แล้วใช่ไหม
อิมโนไปหามาสิ
อ่าอ่าอ่า
แล้วว่านทั้งหมดเนี่ยกอดฉันจนวันตายเนี่ยมีอยู่ที่เดียวคือที่อาจารย์ลักษณ์ฟันธง
แต่ไม่
เอาเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้พออาจารย์ที่ทางเชียงรายบอกฉันมาใช่ป่ะอาจารย์ที่นับถือก็เลยแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องว่านรู้ทุกอย่างบอกว่าว่านอันนี้ในประเทศไทยไม่มี
อ่า อืม
มีที่อาจารย์ลักษณ์ฟันธงแล้วตอนนี้เราเนี่ยอยากให้ผัวรักผัวหลงใช่ป่ะ
นอนซะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็ไปนอนเฝ้าหมอลักษณ์ ฉันไปตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงอ่ะหมอลักษณ์ลงมาสิบลงมาห้าโมงเย็นฉันก็นอนรออยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่าอ่า
รอ
พี่ว่าไปรอที่ไหน
รอตั้งเก้าโมงอะนะ
รอที่บ้านแก
ไปบ้านแกเลย
ไปบ้านแก
บุกบ้านเขาเลย
เออ
บุกบ้านแล้วก็ไม่ใช่เที่ยวเดียวด้วยนะเพราะหมอลักษณ์เนี่ยเขาเป็นคนที่
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ถูกใจเนี่ย
ไม่ให้
เขาไม่ให้
ล้านหนึ่งเขาก็ไม่ให้
อ่า
เออ
เราก็ไปเฝ้าเพียรภาวะเฝ้าเพียรนั่งรอเขาเลยจนกระทั่งเขาแบ่งว่านกอดฉันจนวันตายมาให้
ไปกี่รอบพี่อ้วน
ไปมากี่ครั้งเออ
โอ้โหเจ็ดแปดรอบเนี่ย
โอ้โห
เวลานั่งรอกี่ชั่วโมง
นั่งรอบางทีสี่ห้าชั่วโมงนั่งรอตลอดอะ
แล้วเขาก็ยังไม่ลงมา
อ่าฮะ
เขาก็ลงมาเขาก็โอ๊ยพี่อ้วนบัดดีเขาก็พูดเรื่องเราก็บอกเจ้าว่านเขาแกก็บอกว่าแกห่วงมาก
อ่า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 เออ
ตอนแรกไม่ให้
ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้แล้ว
เปลี่ยนเรื่องคุยเหรอเปลี่ยน
แก
สุดท้าย
เรื่องคุย
ปฏิเสธยังไงพี่อ้วน
แกก็บอกว่า
เปลี่ยนเรื่องคุย
ไปเออเปลี่ยนเรื่องคุยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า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 
พี่อ้วนใครบอกอะไรเงี้ยเราสุดท้ายเลยแกก็บอกว่าถ้าให้ไปแล้วนะต้องขยันหมั่นเพียร
อ่า
ทำอะไรยะ
ว่านน่ะเหรอเอามาอาบ
อ๋อไม่ใช่อ๋อขยันมาเปลี่ยนดีใส่ผู้ชาย
อ๋อ อ่า
เอาว่านมาอาบเพราะว่าพออาบแล้ว
ไม่ต้องกอดจนวันตายได้ไหม
อ่าฮะ
อาบแล้วเนี่ย
กอดไปบางช่วงได้ไหม
ใครที่ใครที่มากอดเราได้กอดเราเขาจะกอดเรากอดฉันจนวันตายมันเป็นแบบนี้
โอ๊ยไม่เอาต้องต้องถึง
เอาจริงเหรอ
เลยจริงๆแบบนี้เลย
วันตายได้ไหม
เมื่อกี้ผมกอดพี่อ้วนไปทีนะ
นั่นแหละ อ้วนอีกแล้วอ้วนบอกกอดฉันจนวันตายอีก
หรอ
กอด
แล้ว
ไม่
ฉันจนวันตาย
คือ
เราเอาว่านั่นน่ะมาอาบ
เอาเอามาอาบสิ
คือใส่ใส่น้ำมนต์อาบ
เป็นน้ำมนต์พันเกจิที่ที่อาจารย์รักแกเก็บไว
อ๋อนางไว้ที่บ้านนาง
้
อ๋อ
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เอาว่านเนี่ยไปผสมน้ำมนต์พันเกจิแล้วก็ อ่ามีพิธีนิดนึงก่อนจะอาบน้ำก่อนจะมาทำมาหากินนี่ก็ต้องก็ต้องเอามาประพรมเอามาอาบก่อน
ครับ อ่า
แล้วก็เวลานั้นนะมันพิสูจน์ได้จริงๆว่าสมมุติว่าเราไปคุยกับผู้ชายอย่างเงี้ย
อ้วนอ้วน ฉันอาบสามรอบผัวกูไปทุกคนเลยกูโสด
ไม่
นี่ก็เคยอาบเหรอ
อยู่ทุกวัน
ไม่
หมอจะอ้วนเนี่ยแหละ
ไม่ เธอฟังนะเธอจะต้องสวดมนต์ทำ
ไม่
อ๋อเหรอ
ทำพิธีให้เป็น
นี่เขาเป็นคนเอาใจผู้ชายเธอไม่เอาใจไง
อ๋อ ไม่พี่อ้วนตอนตอนทำพิธีก่อนอาบเนี่ยเป็นอาจารย์ทำให้หรือพี่อ้วนทำเอง
คือเขาสอนมาแล้วว่าทำแบบไหนแบบไหน
อ้วนทำเอง อ้วนทำเอง
ทำเองเลยเหรอ
ตั้งจิตแบบไหนก็ลงเองไง
เห็นไหมล่ะ
แล้วทำแล้วทำครั้งเดียวเลยเหรอ
โอ้โห
ทำทุกครั้งที่จะมีการสำคัญคือคุยธุรกิจต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็คุยกับผู้ชายที่เราที่เราที่เราอยากหิว
อ่า
ก็นาง
ปิ๊งด้วยปิ๊งด้วยอ่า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 
หิวใส่เขาอะไรเงี้ย แล้วบอกเลยว่าไม่เคยพลาด
อ๋อ
ไม่เคยพลาด
โอ้
อ๋อ
แล้ว
ยแม่
ใคร ใครต้องไปขออาจารย์ลักษณ์เองนะแต่ฉันบอกเลยว่าแกห่วงมากนะ
แล้วหมอยงได้ไหม
หมอยงนี่ตั้งแต่แรกๆเลย
ทดลองตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก
อ๋
แล้วกอด
อ๋อ
อ
ฉันจนวันตาย
อ่าฮะ
อะไรก็ให้ อะไรก็ให้
กอดไปบางช่วงบางเวลาเนี่ย
ไม่พี่อ้วน
มดดำบอกว่ากอดจนวันตายไม่เอาน่ารำคาญ
ไม่ไม่จะพูดอย่างนี้ เขาจะเขาจะเขาจะถามตลอดอยู่ไหนเขาจะเช็คเขาจะหึงหวงคือคือเรารักเขาเราก็ไม่รู้สึกว่าการ
อ่าอ่าอ่า
พ่อ
แบบนี้มันเป็นเรื่องน่ารำคาญ
พ่อลูกยัง work กัน
อ๋อ
ใช่ไหมเราก็ชอบไง
เลย
อ่า
ไอ้มา
พี่หม่ำว่าไง
มันเป็นบ้า
พี่บอลว่าไงพี่บอลบอกว่าอะไร
ก็ลูกพี่โอม
ไม่พี่อ้วนแล้วอย่างนี้มันมีหมดไปไหมอ่ะเราได้มามันเยอะไหมหรือว่าเราเราเราใช้แล้วแบบ
ได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ก็ได้มาประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่าแกใส่โหลไว้ที่หิ้งแก
วันดีคืนดีนางก็พาไปสักจิ้งจกเกี้ยวกันแล้วไม่รู้
จิ้งจกเกี้ยวกัน
จิ้งจกเกี้ยวกัน
หรอ
คือจิ้งจกตัวพันกันอย่างเงี้ยพี่
อะไรของนางแต่
คือจิ้งจกกำลังกำลังกอดกันอยู่
ใช่ไหมล่ะนางหนักเธอ
อ๋ออ๋อ
จิ้งจิ้งจกก่อนกอดกันอยู่ใช่ไหม
ฉันไม่ค่อยอย่างนี้ไง เห็นไหมล่ะ
อันนี้สักไว้ที่ไหนพี่อ้วน
แล้ว สักไว้ที่ของลับ
ใต้อ๋อใต้ร่มผ้า
หรอ
ใช่ของลับเลย
เหรอ
เขาจริงจังนะเขาจริงจังด้านนี้
ใช่
อันนี้ไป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 รู้มาจากไหนพี่ว่าอันนี้คือต้องต้องสักไว้
อันนี้ คือคือทุกรู้อยู่แล้วว่าจิ้งจกเนี่ยคือเมตตามหานิยมใช่ไหมทางพุทธคุณสายสักทั้งหมดอะ
อืม
อืม
แล้วตอนนี้เราก็รู้ว่าอาจารย์ท่านเนี้ย คือถ้าเกิดว่า คนผัวเมียหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะทำตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่นอกใจ
อ๋อ
เขาจะรักเราอะไรเงี้ยแล้วก็สักไว้ที่ของลับเลย
โอ้โห
มัมเอาบ้างไหมล่ะเราไม่เอา
ใช่
พี่มามาไหม
เนาะ
เจ็บ
เจ็บ
กลัวกลัว
เฮ้ย แต่เวลาสัก
มัมไม่เอา
ไม่เอา
เวลาเขาเวลาจิ้มเข็มเข้าไปเรา
มัมไม่เอา
เราต้องคิดเลยว่าผัวรักผัวหลงเรามีความสุขมันก็จะไม่เจ็บไง
โอ้ย
อ๋อเออคือคิดอย่าง
บวมพอดี
จริงจังอะจริงจัง
นั้นไป
เออ
คิดอย่างนั้นไปแล้วมันรู้สึกไม่เจ็บเลย
นางจริงจังไปเนาะ
โอ้จริงจัง
ใช่มันจะไม่เจ็บไง
อ๋อ
ไม่นางจริงจังอ่ะ
อ่าฮะ
เขาสายแบบสายมูอ่ะสายมู
มูสายมู
คนละแบบกับฉันเนาะ
เออคนละแบบ
ใช่
มูคนละ
คนละแบบ
นะฮะ
แบบ
อืม
แต่นี่เป็นสายขาวนะ
อืม
ไม่แต่นางเอาแบบว่ามีผัวจะชอบรวยไงเธอ
เอออันนี้ก็จะเน้นด้านเงิน
อ๋อ
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้รักหลงไงมหาเสน่ห์
เงิน เออ
ผัวผัว
อันนี้เขาเงินเขาโอเคแล้วไง
ไม่
เงินนางอยู่ตัวแล้วไง
จะพูดให้ฟังนะผัวจนฉันก็ไม่เอานะ
เออ
อ่
ว้าย
นี่
า
นี่เป็นไงล่ะ
ผู้ชายฉันคือฉันเป็นกระเทยที่
แม่สวย
ที่ อยู่มาถึงจุดที่ รู้แล้วว่าความรักกับการเปย์นะกับการจ่ายเงินมันคนละเรื่องกัน
โถอ้วน
เอ้ยเข้าใจไหมเธอ
อ๋อ
อ้วน
ฟังมดดำเธอฟัง
สมัยฉันรู้จักกับเธอใหม่ๆเธอก็ยังเปดาราอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
เอ้า
ไม่ไม่
ตอน
คือ
อยู่ดี
นี้ไม่เอาแล้วเหรอ
อ้วน
เอออยู่ดี
ไม่เอาอย่างไม่เอา
ตอนนี้ไม่เปย์
ไม่เอา
แล้ว
แล้ว
เหรอ
ไม่เอาไม่มี
อ๋อรักโอ้ตอนนี้รักรักเอยเหรอ
รักไม่มีไม่เอาแล้ว
อ้วนสมัยฉันรู้จักกับเธอใหม่ๆเธอก็บูรพาผู้ไม่แพ้อยู่
อ๋อ
บุรพาไม่แพ้
โอ้ยนางไม่แพ้
อ่า
นางไม่แพ้และนางไม่ยอม
อ่า
หรอเปย์
อ่า
ใช่ไม่ยอม
เปย์เหรอเปย์จริงจัง
อ่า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 
คือคือสมัยก่อนใช่ไหม
โอ
เอ้
หรอ
้
อ่ะเคยเปย์เยอะ
ย
ห้าแสนคือห้าแสนอะไรอย่างเงี้
สุด
อืม
ย
เฮ้ย
อ้วนไม่ได้ผ่อนจ่ายนะคะ
ไปอย่างนี้เลยเหรอพี่อ้วน
ใช่
อ้วนเห็นอย่างนี้เมื่อก่อน
เขาขอไปทำอะไรห้าแสน
พี่อ้วนกับฉันรู้จักยี่อ้วนไม่ได้ผ่อนจ่ายอย่างมดดำยังมีผ่อนจ่ายเนาะ
ใช่รู้จักกันนานมา
อ่า
เสียน้อยเสียเยอะ
พอ
อ้วนนี่เขาทีเดียวเนาะ
ไม่ มดดำมี barter ด้วย
เออมีบาร์เตอร์อีออนก๊าซเนาะหนู
พร้อมเพย์
แต่อ้วนเขาพร้อมพร้อมเป็นปึก
อ่
ให้เงินส
นะ
า
ดเลย
เงินสดเลยเหรอพี่อ้วน
อืม
ขอเท่าไหร่ให้
สมมุติขอห้าแสนนี่ให้
ไม่มีโอนด้วย
เอ้ยมันไม่มีสมัยก่อนมันไม่มีวอนค่ะมันต้องไปเบิกแบงค์ค่ะ
ให้เป็นเงินสด
เออไม่มีก็
พี่แบบพี่ว่าผม
ให้เงินสด
ก็โป๊ะเลย
ผมขอห้าแสนก็
เลย
ค่ะ
เงินสดวางเลย
วันดีคืนที่อ้วนขับรถ เบนซ์ชนบ้านตัวเองเมาไงเธอ
อ๋
แล้วยังไงอ่ะ
เช้ามาซื้อให้ผู้ชายกูเอาแล้วเป็นผู้ชายมันเกี่ยวอะไรด้วยเธอซื้อรถเบนซ์ให้ผู้ชายเธอ
อ อ๋อเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้อีกวันหนึ่งผู้ชายคนนั้นขับรถมาในกองอุ้ยอ้วนทำไมรถแปลกๆนะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่เปย์แล้ว
โอ
ไม่มีคือสุดท้าย
้ กูถึงไม่ค่อยเชื่อแล้วล่ะจิ้งจกเกี้ยวน้ำมันอะไรกูไม่เชื่อทั้งนั้นน่ะ
ไม่ไม่
พลังแห่งเงิน
สุดไม่สุดท้ายเลยนะจะพูดให้ฟังว่า สุดท้ายเลยเนี่ย
อะไรคะสุดท้ายเลยคืออะไรคะ
ผู้ ผู้ชายที่ได้มาด้วยความรักกับผู้ชายที่ได้มาด้วยการเปย์เนี่ย
อืม อืม
feeling มันผิดกันราวฟ้า
ต่างกัน
โอ้โหโอ้โห
กับดิน
เน่ฟังไว้มดดำเข้าใจไหม
นี่คุณมดดำคุณฟังไว้
เธอได้สัมผัสไหมความรักเนี่ย
อ่าฮะถ้าสมมติว่าได้ความรักมาจากการเปย์รู้สึกไงพี่อ้วน
มัน
มันก็ไม่ feeling อ่ะ
คือรักมันเหมือน
feeling อะไรวะ
คือคือ
แบบความรักกับการเปย์มันคนละเรื่อง
มดดาม มดดามผู้ชายที่เข้ามาหาเราอ่ะจะจับมือกับเราอ่ะเพราะเงินน่ะ
ไม่สนิทใจ
มันจับมือเราเพราะเงินน่ะเราใช่ไหมกับ
อ่า
เออ
ผู้ชายที่จับมือเราด้วยความสีเนหาจริงๆอ่ะ
อ่า
แล้วลองคิดดูซิว่า
ฟังไว้ฟัง
อ่าฮะ
ความรู้สึกภาษาสัมผัสมันต่างกัน
ไว้ เอ
อ่า
อใช่เอออันนี้เห็นด้วย
ถูกที่จับมือเพราะเงินนี่คือ
ฉันตายด้านไปนานแล้วอ้วน
ตายเขาตายได้ไม่นานแล้วอ่
อืม
ตายอะไรล่ะกูรู้นะ
า <laughs> โอ้คู่นี้ก็รู้กันเยอะจริง
จริง
เขารู้เยอะ
แหมเธอยังไปโอมานฉันก็รู้นะ เอไออะเธอไป
<laughs> ดูบงดูไปไปหมด
แล้วเดี๋ยวนี้ยังไปอยู่ไหม
ไปไปโอมานก็ไปประมาณวันที่ยี่สิบสองธันวา
กูงงมากแข่งอูฐอ้วนยังไปดูเลยแข่งอูฐ
<laughs>
เธอไปดูทำไมแข่งอูฐบางทีกูก็งง
ไม่หมดพี่อ้วนเขาฮอตที่นู่น
ฮอตมาก
ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ทำงานหนักมาทั้งปีใช่ไหมเวลาไปเสร็จปุ๊บอยากไปอยู่เงียบ
นางไปแข่งอูฐใช่ไหมล่ะ
เออ
ๆไปเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่อันเนี้ยไปเนี่ยไปดูแข่งอูฐในทะเลทรายแล้วปรากฏว่าหกล้มนี่เป็นแบบเป็น
อันนี้ที่ไหนพี่อ้วนดูไบ
อันนี้ที่โอมาน
โอมาน
โอมาน
ที่วาฮีบ้าแซนเนี่ยเห็นไหม
โอ้เด็กไปขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
มึงดูสิแก่ขนาดเนี้ยหกสิบกว่าเนี่ย
ใส่สี ใส่สีชมพูขึ้นอูฐอะขี้อูฐ
ขี่ขนาดเนี้ยใครทำได้นอกจากอ้วนรีเทิร์น
พี่อ้วนปีนี้พี่อ้วนเท่าไหร่ละ
หกสิบสาม
หนูยังสี่สิบห้า
หกกว่า
สิบสี่
แล้วเลยอ่ะ
กินเงินเดือนคนแก่หกร้อยมานานแล้วค่ะ
แล้วดูขี่อูฐได้อย่างเงี้ยที่ดูดิ
ขี้อูฐเฉยอ่ะ
ขี่ได้เที่ยวเที่ยวคนเดียว
จริงเหรอ
ไปคนเดียวเลยเหรอ
ไปคนเดียวไม่ต้องการคนติดตามไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันไปคนเดียว
นางไปของนางคนเดียวได้
ใช่
แล้วไปทีกี่วันไปโอมานเนี่ย
สิบห้าวันยี่สิบวัน
นางไปคนเดียว
เอาจริง
เกือบเดือน
เธอ
เหรอ
เนาะเกือบเดือน
ไปทั่วโลกคนเดียว
พี่ว่ามีเพื่อนอยู่ที่นู่นป่ะหรือว่าไปไปแบบ
อิ่มเลย
ก็ก็มีพอพอคนไทยเขารู้ว่าแม่มาใช่ไหมเขา
อิ่มมาเลย
อ๋อ
ก็เออมันนั่งเมาส์มา
อ๋อมาดูแลอ๋
มา
อะไรเงี้
มาดูแล
support
ย
อ
หน่อย
จนกระทั่งประเทศโอมานคือบ้านที่สองแล้วไง
ใครแนะนำเนี่ยขี่อูฐใครแนะนำ
ไปบ่อยมาก
ขี่เองชอบเป็นคนชอบทะเลทรายตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วใช่ไหม
อ่าฮะเขาบอก
ชอบแบบชนเผ่าเบดูอินเหรอ
น่ารัก
<laughs>
เบดูอินแท้ๆโอ้โหเขาเรียก
เธออันนี้ที่เธอหกล้มหรือที่เธอไปขี่โอ
อุบิเหตุป่ะอันนี้
อันนี้อันนี้ที่ ที่อูฐเมื่อกี้นะที่คนเนี่ยเนี่ยอันนี้เยอะๆเนี่ย
อันนี้จะหกล้มเนาะ
อ่าอ่า
คือมันมีแข่งอูฐใช่ไหมแล้วตอนนี้เราไปยืนดูบนที่แข่งอูฐแล้วปรากฏว่าอูฐเนี่ยหลังโควิดมันไม่ได้แข่งกันมานานใช่
แล้วทำไมถึงหกล้ม
อ่าอ่า
ไหม แล้วทีนี้มันก็อูฐประมาณสองร้อยตัวสองสามร้อยตัว
โอ้โห
มันก็ตื่นคน
ที่เขาคุมคุมกันอยู่เนี้ย แล้วมันตื่นคนแล้วมันวิ่งมาทางเราไง ยี่สิบตัวได้วิ่งมากูก็
ยี่สิบตัวโอ้ย
กระโดดพอกระโดดหนีแล้วมันหกล้มคูดไปกับพื้นใช่ไหม
มันไม่เหยียบหรอ
ชุดชุดสีอะไรวันนั้นชุดสีอะไร
สีชมพู
วันนั้นเหรอนี่นะชุดนี้แหละ
ชุดสีชมพูเหรอ
อูฐวิ่งมายี่สิบตัว
แล้วหมายถึงอูฐวิ่งมาหาฉันหมดเลยยี่สิบตัว
อูฐวิ่งมาหาแล้วมันหลงแตกฝูงมา
ยี่สิบตัว
มันชอบสีชมพูอูดอ่ะ
แล้ว แล้วพี่อ้วนทำไงตอนนั้นอะวิ่งหนี
ก็วิ่งหนีไง
แล้วมันก็วิ่งตาม
ไม่ไม่พอมันวิ่งหนีเสร็จเราก็วิ่งหนีใช่ไหมพอมันวิ่งมาแล้วปรากฏว่ามันมันมันก็เบี่ยงไปไง
หกล้มไหม
อ๋อ
ไม่
อ่า
โชคดีว่าเบี่ยงไปโอ้
งั้นก็โดนเหยียบกระดูกหักตายแล้วไหม
โอ
นี่
้
อ๋อ
เป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศโอมานเลยข่าวเนี้ย
เพราะอูฐวิ่งใส่
หรอ
ไม่คือคือมันไม่เคยมี
เนาะ
ไม่ค่อย
เราเรา
ว่า
มีเกิดขึ้น
โอ
ก็วิ่งหนีด้า
แบบนี้
้
อูดวิ่งใส่กระเทย
คือคือพอเราลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีข่าวไปที่ที่ที่สำนักข่าวที่โอมานใช่ไหมแล้วเขาก็รู้ว่าเราเราอยู่ตรงนี้เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกนักแสดงไทยมามีอุบัติเหตุที่นี่เขาก็เลยแบบปรับขบวนว่าควรจะมีความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวอย่างไงนี่เคสฉันเลยนะเป็นเคส
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเป็น
ของ
ให้
ข่าว
เขาเลย
มีแผงกั้นหน่อย
อูฐ อูฐเหยียบอ้วนเนี่ย
เอออูฐเหยียบนี่แผลยังเต็มอยู่เลยเห็นไหมนี่ปี
เออจริงอ่ะ
เอาจริงนะ
แล้วนะ